อยากจะงาม งามด้วยใจใช่ใบหน้า
ใช่ค่ะแล้วก็หันมามองกล้องค่ะ
ต้องรักษาจิตใจไม่หม่นหมอง
ยิ้มนิดนึงได้ไหมคะ สวยอะปากสวยจังเลย <laughs> เยี่ยมค่ะ
แค่ได้สัมผัสและผมจะท้าให้หน้ามันคลาย
เช็งไว้ก่อน อย่าเพึ่งเข้าไป เล็งเล็งไว้ก่อน ไฟมันอันตราย
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณลูกค้าชื่อเล่นชื่ออะไรนะคะ
ชื่อกุ้งค่ะ
คุณกุ้งอายุเท่าไหร่ล่ะคะ
สามสิบสองแล้วค่ะ
ขออนุญาตนะคะวันนี้ก็มาจาก
นนทบุรีค่ะ
ขอบพระคุณที่แวะมาให้
รู้สึกฟูมากเลยค่ะ หน้าเต็ม เหมือนนอนอิ่มมาแบบหลายเดือน
เงิน <laughs> เหมือนแบบว่า
<laughs> ฟู
เป็นเจ้าหญิงนิทรา
ใช่ใช่ค่ะ
<laughs> ตื่นใช่ไหมคะหน้าฟูมาเลยใช่ไหมคะทีนี้อยากอยากอยากให้แชร์ประสบการณ์ให้กับคนที่แบบว่าไม่เคยเติมไขมันมาก่อนได้ไหมคะว่าใน
อย่างอืม
ในมุมเราพอแบบว่ามาเจองานคุณหมอไก่เนี่ยเราแบบว่าที่นี่งานเป็นยังไงบ้างอะคะ
ชอบค่ะ คือแบบไม่ต้องกังวลเลยว่าคุณหมอจะทำออกมาไม่ได้สวย คือสวยทุกเคสเท่าแบบเท่าที่ดูคนอื่นมาด้วย ก็เลยมาลองทำตัวเองแล้วรู้สึกว่ามันดีขึ้นมาก หน้าเปลี่ยนมากค่ะ ชอบ แล้วก็มีการดูแลหลังการขายคือดีมาก ทุกอย่างโอเคมากเลยค่ะ
สุดยอดมากเลยค่ะโดยรวมนี่ถือว่าได้ตามความคาดหวังไหมคะ
ได้ได้ค่ะ